หลวงพ่อพุทโธ ภาวนา สวัสดีครับพบกับ พ่อแม่คูก้าพาแซ่บอีกเช่นเก่าเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดสามพราน อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม พามาขอพรมังกร ยักษ์ครับ อยู่ ชั้นที่ 17 ของวัดครับของหอสวรรค์มังกร นี่อยู่ด้านบนครับ เดินวน3 รอบ แล้วก็ขอพรต้องหนวดมังกรครับ ส่วนจุดนี้เป็นองค์พระปฐม และ พระสังฆจาย ชมวิวที่สวยครับ อธิษฐานได้หนึ่งเดียว สำเร็จ ใหญ่โตยิ่งกว่าที่คิดไว้ เราชมจุดอื่นกันต่อเลยครับ
แม่นึกว่า มาจากเมียนมา
ในเวลาลง ทางลงแล้ว ชั้นที่ 15ตอนนี้ชั้นที่ 17ข้างบนตอนนี้ 16ปิดทองขอขมาพระบิดามารดา ภายในชั้นที่ 16ครับ นี่เป็นพระศรีวลี ชมวิวสวยๆบรรยากาศนครปฐม ตอนนี้ลงมาชั้นที่ 15
ถ้าไม่ทันวันนี้ก็กินพรุ่งนี้ไปถามไปกับ เจ้าที่อร่อยเหมือนวันนั้นนะ
ใบเลย
ทำไมได้เยอะจัง
ตอนนี้เราลงมาอยู่ที่ชั้นที่ 1ครับ ชั้นที่ 1ของ หอมังสวรรค์มังกร ชมพระพุทธรูปต่างๆ เป็นจุดทำบุญเยอะแยะครับภายในวัด ไปชมด้านนอกกันต่อ ก่อนจะขึ้นไปข้างบนก็มีผ้าแดงครับกับดอกไม้อยู่จุดนั้น ขึ้นไปไหว้ด้านบนครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ เดี๋ยวขึ้นไปเดินชมครับ ว่าเป็นอย่างไร ทางไหนทางพี่บ่ เป็นวัด ที่ว่าโด่งดังอยู่วัดหนึ่งอยู่ในจังหวัดนครปฐมก็ว่าได้ กราบหอสวรรค์มังกร ตอนนี้มากราบพระใหญ่ โอ้ตอนนี้มีช้างใหญ่ไหม ได้ ช้างใหญ่ <laughs> มีหดวายอยู่ด้วยนี่ นี่ต้นวาย ไปเบิ่งช้างก่อน ช้างใหญ่ช้างใหญ่ โอ้ ใหญ่อีหลีอ่ะ <laughs> ช้างใหญ่ เราไปชมจุดอื่นกันต่อเลยนะครับ อันนี้เป็นอะไร มหาสังฆทาน นี่ยังไงนี่
เจ้า เกียร์ไป
เอาแล้วด้านบนนี้ก็ขึ้นฝั่งไหนครับ
ฮะอ๋อขึ้นนี้ลูก
บันไดเนี่ย
จากขึ้นนี้เลย บันไดนอกนี่เลย
ครับผม ไม่รู้ ใส่เงิน มังกรท่านจะมีเก็บ ชั้นล่างของ พระใหญ่ครับ วันนี้เป็นวัตถุมงคล โอเคปะ เราไปชมด้านบนกันต่อ ตอนนี้เราก็เดินทางขึ้นมาถึงพระใหญ่แล้ว หลวงพ่อพุทโธ ภาวนา นี่เป็นหอมสวรรค์มังกร มีรองเท้าให้ใส่อยู่ด้วยนะรองเท้า กันฮอน ครับ เป็นรูปประคำ ภายใต้พระใหญ่ครับ เดินรอบๆเดินชมกันรอบๆ ภายในวัดสามพราน พามาทำบุญวันหยุดอีก วัดหนึ่งครับ พามาชมความสวยงามเก่าแก่ สวยงามครับ เที่ยวกันได้นะครับ ร่วมทำบุญกันเยอะๆ บำรุงพระพุทธศาสนา นี่มาชมอีกจุดหนึ่ง บูชาพระธาตุ สวยงามครับ สี สวรรค์ สีฟ้าตามผนัง สวยงามมาก โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด สาธุ สาธุ ไปเดินชมกันต่อครับ มีแต่ฝรั่งครับ มาเที่ยวหลาย ภายในวัดสามพราน ตอนนี้เราอยู่ในพญาเต่าเรือนโพธิสัตว์ ดูว่ามีอะไรให้เราชมมั่ง ของใหญ่ หญิงตีซ้าย ชายตีขวา นี่จุดไหว้ครับ ดอกไม้ มีประมาณนี้นะครับ ชมจุดอื่นกันต่อครับ ส่วนจุดนี้ก็เป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ ชมด้านหลังกันก่อน ชมด้านหน้ากันครับ ขอพรพระโพธิสัตว์กวนอิมกันได้นะครับ ภายในวัดสามพราน อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม มีประมาณนี้แหละครับ ภายในวัด ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ไว้ไปเจอกันคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ